ผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ หมักโคนย้อมหมักโคนนะคุณลูกค้าค่ะทอเครื่องสองตะกอลายนพเก้าสีส้มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหานะคะ ผ้าสำหรับนะคะนำไปตัดเสื้อนำไปตัดชุดนำไปตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี้นะคะ ชุดนี้เซตนี้นะคะ เป็นของคุณพี่นะคะ คุณพี่ปฏิมานะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สั่งซื้อเข้ามาสองชิ้น คุณพี่บอกว่าตัดเสื้อจะไปตัดเสื้อได้เลยพี่ตัดแล้วสวยมากผ้ารุ่นนี้คือเนื้อผ้าคือแบบว่าอยู่ทรงอยู่ตัวอยู่ทรงอยู่ตัวดีมากๆคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถซักเครื่องได้สีไม่ตกลายไม่ลอกนะคะ คุณลูกค้าค่ะรีดหน้าผ้าได้เลย รีดหน้าผ้าได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุง เป็นกระโปรง เป็นกางเกงคุณลูกค้าตัดได้เลยค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะเฉดสีนี้คือสวยมากสวยมากๆเลยค่ะพี่จ๋าขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะ สั่งซื้อเข้ามาสองผืนเลย สั่งซื้อเข้ามาสองผืนนะคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบโอน คุณลูกค้าสะดวกแบบโอนอ๋อโอเคได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะก็ทางร้านนะคะ ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เนาะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ พร้อมกับตะกร้าสุดชิคนะคะ มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแถมให้ฟรีเลยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสองผืน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทรับไปเลยค่ะตะกร้าหนึ่งใบค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่คะคุณพี่โทรเข้ามาเนาะคุณพี่ add ไลน์เข้ามาคุณพี่ add ไลน์เข้ามาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ เพิ่มเพื่อนนะคุณลูกค้าขาเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วกดคำว่าหมายเลขโทรศัพท์คุณลูกค้าใส่เบอร์โทรเบอร์นี้เข้าไปได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เบอร์นี้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีมากๆ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะสะดวกโอนเก็บเงินปลายทางคุณลูกค้าแจ้งได้เลย คุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนี่สีส้มลายนพเก้าจากคุณลูกค้าขาลายนพเก้าค่ะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาสองชิ้น สั่งซื้อเข้ามาสองผืนค่ะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆ สวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ หมักโคนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าค่ะ ผ้านุ่มผิวอบนิ่มเรียบร้อย คุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลย คุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอุ้ยลืมดูลืมให้ดูด้านในด้วยลืมให้ดูด้านในด้วยคุณลูกค้าจ๋าดูก่อนชมก่อนได้เลย ดูก่อนชมก่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นผ้าทอเครื่องเนาะของร้านแม่มะลิผ้าไทยที่เราจำหน่ายอยู่นะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งร้อยเซนขนาดมาตรฐานหนึ่งร้อยเซนคุณลูกค้าค่ะหนึ่งร้อยเซนนะคะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรถ้าตัดเสื้อนะคะ ขออนุญาตให้สั่งซื้อไปสองผืน ขออนุญาตสั่งซื้อให้ให้สั่งซื้อไปสองผืนนะคะ เพราะว่าผ้าลายเนี่ยผ้าลายจะวางจะวางลายผ้าได้อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนที่เป็นผ้าสีพื้นเนาะผ้าสีพื้นเนี่ยซื้อผืนเดียวคือตัดเสื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่สำหรับผ้าลายนะคะ คุณลูกค้าต้องซื้อสองผืน คุณลูกค้าต้องซื้อสองผืนนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าขาอบนิ่มเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟอบนิ่มเรียบร้อยพร้อมตัดคุณลูกค้าค่ะนำไปสวมใส่นะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยเห็นไหม สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สั่งซื้อสองผืนนะคะ มีของขวัญของฝากพรีเมียมมอบให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าสั่งซื้อผืนเดียวนะคะ ทางร้านของเรานะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ มอบเป็นกระเป๋าสตางค์กระเป๋าใส่แบงค์พันกระเป๋าใส่โทรศัพท์คุณลูกค้าค่ะ แถมให้ฟรีหนึ่งใบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ คุณพี่สั่งซื้อเข้ามาสองชิ้นเนาะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะวันนี้นะคะก็จัดส่งสินค้านะคะ ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่ขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยผ้าไทยของเราไว้ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเข้าชมคลิปย้อนหลังได้เลยมีสินค้าให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมาย มีรีวิวเยอะแยะมากมาย คุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าช็อปได้เลย เข้าดูเข้าช็อปได้เลยนะคะ จดไว้ เตรียมกระดาษเลย จดนะ จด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 อยากได้สินค้ารุ่นไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่จดไว้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาจดไว้ได้เลยนะ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้นะคะ ที่เป็นผ้ามัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอ ราคาหกร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าแจ้งแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะชอบลายไหนแจ้งเข้ามา อันนี้เรียกว่าลายนพเก้าลายนพเก้าสีส้มนะลายนพเก้าสีส้มนะจ๊ะโทรเข้ามาได้เลยนะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า